สวัสดีค่ะ ปริตาจารึกเรียบค่ะ
ค่ะ ดิฉันวัชรียวนเศรษฐ์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณวัชรีมีข่าวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับสำนักงานเราบ้างไหมคะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เป็นการมอบเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 ค่ะ
ค่ะ โดยในวันพุธที่ 20 ตุลาคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงาน ได้ร่วมกันมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 ณ อำเภอไชยา และอำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี 3 แห่งด้วยกันมีที่ไหนบ้างคะคุณวัชรี
ค่ะ ก็ได้แก่วิทยาลัยการอาชีพไชยา โรงเรียนบ้านห้วยตาหมิง และโรงเรียนวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งสถานศึกษาทั้ง 3 แห่งนะคะ ได้รับเกียรติบัตรระดับดีเด่นนะคะ ซึ่งได้ดำเนินการตามข้อกำหนดได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ มากันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องประชุมอาสาสมัครแรงงานค่ะ รบกวนคุณวัชรีได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ อาสาสมัครแรงงานหรือที่เราเรียกกันว่าอสรนะคะ เป็นบุคคลที่อาสาทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข้อมูลความรู้ ตลอดจนให้คำปรึกษาและแนะนำด้านแรงงานแก่คนในชุมชน หรือในหมู่บ้านของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางสำนักงานของเราได้เข้าร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงาน ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ณ ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน โดยมีแรงงานอาสาสมัครระดับตำบลจำนวน 39 คนได้เข้าการประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการปฏิบัติงาน รวมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสุราษฎร์ธานีด้านต่างๆ เช่น การให้คำปรึกษากฎหมายแรงงาน รับเรื่องราวร้องทุกข์ และการตรวจสอบด้านความปลอดภัยในการทำงาน
อีกทั้งในงานนี้นะคะ ยังได้มีการประชาสัมพันธ์หน่วยบริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ตั้งอยู่ณอำเภอเกาะสมุยนะคะ เพื่อให้บริการรับคำร้องและให้คำปรึกษาแก่นายจ้างและลูกจ้าง ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยและเกาะพะงันอีกด้วยค่ะ
พร้อมทั้งนะคะสำนักงานได้มอบสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพรบคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. 2553 รูปแบบการจัดสรรสวัสดิการสำหรับแรงงานในงานเกษตรกรรม และได้มีการมอบโปสเตอร์เกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆ เช่น การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด มาตรการเชิงป้องกันเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย มาตรการเกี่ยวกับการก่อสร้างและการทำงานบนที่สูง มาตรการเกี่ยวกับอัคคีภัย ให้แก่อาสาสมัครแรงงานเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ใช่ค่ะ ถือเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้คนในชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมและมีเครือข่ายในการทำงานเพิ่มมากอีกขึ้นด้วยค่ะ และในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้มีการประชุมอีกหนึ่งแห่งนะคะ ซึ่งก็คือในวันที่ 26 ตุลาคม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ห้องประชุมเมืองคนดี ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี การประชุมครั้งนี้นะคะ เป็นการประชุมผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2564 ซึ่งสำนักงานได้ดำเนินการครบถ้วนตามแผนงานงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร รวมทั้งพิจารณากรอบแผนการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปี 2565 ทั้งนี้สำนักงานได้บรรจุแผนการปฏิบัติงานด้านยาเสพติดเข้าสู่แผนงานของจังหวัดอีกด้วยค่ะ
แบบนี้ก็ดีเลยสิคะคุณวัชรี ถือเป็นตัวช่วยให้เราได้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยค่ะ และยังมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างไหมคะคุณวัชรี
ค่ะ ก็จะมีข่าวในวันที่ 28 ตุลาคมนะคะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานเข้าตรวจสอบการใช้แรงงานในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอพระแสงจำนวน 3 แห่งนะคะ พบว่ามีการกระทำผิด พนักงานตรวจแรงงานจึงได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องภายใน 30 วันค่ะ
ต่อมานะคะเป็นการสรุปผลการปฏิบัติงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ค่ะ ได้รับคำร้องพร7จำนวนทั้งสิ้น 6 แห่ง 7 คน จำนวนเงินของลูกจ้างรวม 366,000 บาท มีการดำเนินคดีด้านกฎหมาย มีการดำเนินคดีอาญา 1 คดี และดำเนินการไกล่เกลี่ยตามหมายศาลแรงงานจำนวน 2 คดี สำเร็จ 1 คดี ลูกจ้างได้รับเงิน 39,600 บาทค่ะ
และได้มีการรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวนทั้งสิ้น 115 ฉบับ และมีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานจำนวน 20 คนค่ะ
ทั้งนี้ฝากติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทาง Facebook และช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ